คนกลุ่มนี้เป็นคนที่ขาดโอกาสทางสังคมที่เขาจะเข้าถึงการตรวจ ถ้าเราทำให้เขาได้รับการตรวจ เรารู้ว่าใครติดเชื้อไม่ติดเชื้อ แล้วก็เร่งเข้าสู่การรักษาเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันแล้วก็เป็นการรักษาด้วย ได้รู้ว่าตัวเองติดเชื้อปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าสู่การรักษาได้เร็ว เราจัดว่าถ้าเราเจอคนซึ่งอยู่ในเคสที่เป็นสีเหลืองมีอาการ เราก็จะให้ยาในการรักษา
เขาแยกคนไปอยู่คนละฝั่งอะค่ะ แบบว่าคนติดไม่ติด คนไม่ติดก็อยู่ให้ออกไปอยู่ข้างนอกอะค่ะ เป็นบ้านเก่าๆอะค่ะ
คุณหมอเขาโทรมาทุกวันไหมหรือว่าดูแลเขายังไงคนติดเชื้อ
คุณหมอเขาก็โทรมาทุกวันทางไลน์อะค่ะ ถามเรื่องไอ้ปอดหัวใจนี่แหละค่ะ ทุกอย่างเลยอะค่ะ อาหารกินก็พอดีค่ะ แบบว่าเขาอยู่กันได้อะค่ะ ยาหมอเขาก็ให้มาตลอดนี่แหละค่ะ อยู่ที่นี่ข้าวเขาก็ให้กินหมดทุกอย่างเลยน้ำเขาก็ให้กินนะคะเขาไม่ได้ทิ้งเราเลย
เราจะทำยังไงเราถึงจะเรียก test แล้ว treat เลย ตรวจเจอปุ๊บเข้าสู่การรักษาเลย ผมคิดว่าหัวใจสำคัญของการที่จะแก้ปัญหาโควิดเนี่ยเราจะต้องเจอให้เร็ว และเอาเขาเข้าสู่การรักษาให้เร็ว คนที่อยู่ในเกณฑ์สีเหลือง เรามีทีมหมอพยาบาลมาตั้งโต๊ะตรงนี้ เคสอย่างนี้อย่างนี้ควรกินยาฟาวิพิราเวียไหมถ้ากินปุ๊บเนี่ยเราจ่าย เพราะว่าถ้าเราจ่ายเร็ว เราจะลดโอกาสที่เขาจะไปเป็นแดงแล้วต้องไปแย่งเตียง หรือว่าหาเตียงไม่ได้แล้วเสียชีวิต เราคิดว่าเราอยากทำแบบนี้ โจทย์ที่เราวาดฝันไว้ เราหวังว่าคลินิกอบอุ่นเขาจะมากับเรา หรือว่าส่ง contact มาว่าพื้นที่นี้นะคลินิกอบอุ่นตั้งอยู่ตรงนี้พร้อมจะรับเนี่ย เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้วันนี้คือลงทะเบียนไว้ สแกนบาร์โค้ดของสปสช.เดี๋ยวจะไปจับคู่กับคลินิกอะไรเงี้ย อันนี้พูดแบบอายๆไม่กล้ามองตาเขาเลยเวลาพูดเรื่องนี้เพราะผมรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะมีอีกกี่วันที่เขาจะได้รับการติดต่อเพื่อเข้าถึงการรักษา อันนี้เป็นจุดอ่อนที่สุดที่อยากให้ปรับ